นับเป็นความร่วมมือร่วมใจจากเหล่าผู้จัดพระนางช่องสามและพี่ๆน้องๆนักร้องศิลปินดาราอีกนับร้อยชีวิตเลยล่ะค่ะกับการโชว์ไอเดียออกแบบฉลากน้ำดื่มเพื่อรณรงค์หารายได้สมทบทุนให้กับองค์กรน้ำโลกนะคะเพื่อกู้ภาวะวิกฤตน้ำไทยและทั่วโลกกับกิจกรรมเชลดอนน้ำใจสู่น้ำใสให้น้องค่ะโดยยังมีการประมูลผลงานการออกแบบฉลากน้ำดื่มตัว master ของแท้ฝีมือเจ๋งจากเหล่าดาราตัวจริงเสียงจริงนะคะงานนี้คู่ขวัญละครฮิตเบอร์ล่าสุดจากช่องสามนะคะจากกุหลาบร้ายกายรักทั้งหนุ่มเกรทวรินทร์กับสาวแมท peeraneeja รวมทั้งรุ่นพี่พี่ปอทฤษฎีนะคะก็ต่างเป็นปลื้มกันสุดๆกับเหล่าแฟนพันธุ์แท้ที่มาสู้ราคาประมูลกันอย่างสนุกสนานนะคะแถมโชว์พากย์เสียงเหล่าพลพรรคหอยกู้โลกให้ดูกันสดๆอีกด้วยล่ะค่ะ
รางวัลกับสิ่งที่เราหาเจอ
เชลดอนเนี่ยเป็นตัวแทนของการมอบสิ่งดีๆให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนตามชนบทของคนไทยแล้วก็บางส่วนก็ให้กับมูลนิธิน้ำโลกนะครับที่อเมริกา รวมทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินประมูลก็จะถูกจัดสรรให้กับทางผู้ประสบภัยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ก็ดีใจที่จะนำเงินส่วนนี้ไปให้น้องๆนะคะที่ยากไร้แล้วก็ขาดแคลนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ